ความสุขความ happy นะคะไหนวันนี้ใครช็อปของจากเพื่อนๆเบลแล้วบ้างคะมีไหมมีไหมขอดูมือหน่อย ไหนใครที่ซูดไปแล้วบ้างคะมีไหม เอ้ย ยาดมกลิ่น อะไรนะกินอะไรนะกินเตา ไม่ใช่กินต้มยำนะคะยาดมกลิ่นต้มยำนะคะซื้อไปซื้อมาได้กลิ่นกุ้งมาจริงๆนะคะอันนี้รีวิวจริงแต่ว่าจะบอกว่าหอมมากแล้วก็แปลกใหม่มากๆรวมถึงมีบูธเพื่อนๆเบลอีกหลายคนเลยที่ให้ทุกคนได้จับจ่ายใช้สอยกันนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งมันตินะคะฝั่งมันติก็มีอะไรให้เล่นเยอะมากมายนะมีเกมแล้วก็มีแบบว่า เขาเรียกอะไรนะความสามารถเพื่อนล้นมากๆนะขอเสียงมันติดังๆหน่อยได้ไหมคะ ไซเบอร์สู้เขาไหมลูก ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะไซเบอร์ สุดยอดโอเค โอเค โอเควันนี้นะคะก็ในใคร มาตั้งใจดู Bell Warisara โดยเฉพาะไหม แบบใจชื้นหน่อย ไม่ค่ะเราต้องมาอยู่แล้วเราต้องมาทำภารกิจกันนะคะโอเค ที่จริงวันนี้ก็รู้สึกว่า ไม่เคยใส่ชุดนักศึกษาเล่นเลยนี่คือครั้งแรกและคิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าหนูคิดว่าหนูน่าจะจบในปีนี้นะคะ โอเคก็หวังว่าทุกคนนะคะจะมีความสุขในวันนี้นะคะแล้วก็ ที่จริงเมื่อวานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ทรหดของเบลมากเพราะว่าเบลเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลยจันทบุรีรวมถึงก็แบบว่ามาวิ่งมาราธอนไหนใครวิ่งมาราธอนกับเบลบ้างคะ โอเคที่จริงพูดไปเรื่อยๆนี่คือรอมันตั้งสายเฉยๆค่ะไม่มีอะไรแล้วก็เริ่มคิดแล้วว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้วอันนี้กดนะ ได้ไหมโอเค เพลงต่อไปนี้นะคะเป็นเพลงล่าสุดของ Bell Warisara นะซึ่งก็เป็นเพลงที่ปล่อยออกมานะคะปิดอัลบั้มนี้ของเบลนะตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงก็ดีอยู่แล้วเนี่ยเป็นเพลงที่เป็นอัลบั้มที่ค่อนข้างจะ ไบโพล่ามากๆของ Bell Warisara นะคะแล้วก็ ทำตามใจตัวเองไปหลายเพลงมากอยากจะติดล็อกก็เล่นล็อกสุดอยากจะเศร้าก็เศร้าสุดแต่ว่าทุกเพลงก็สุดท้ายแล้วก็เป็นเพลงที่ Bell Warisara รักแล้วก็อยากจะให้ทุกคนชอบแล้วก็อยากให้ทุกคนฟังแล้วมีความสุขนะคะโอเค เพลงนี้อยากจะเป็นเพลงที่ขอบคุณทุกๆคนที่รัก Bell Warisara ในทุกๆแบบนะใครร้องได้พร้อมกันมา No no yeah นะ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  แต่ก่อนเพิ่งรู้ว่าการจะรักมันดีอย่างนี้ แต่ก่อนไม่คิดไม่ฝันจนวันที่มีเธอเข้ามายังอดสงสัยว่าเธอเป็นคนแบบไหนเจ้าช่างมุมเธอจะเกรงรักฉันได้ มองกันน่ารักดียิ้มให้ฉันทุกทีจะให้ไม่รักได้ไงขอบคุณที่เธอใจดีให้ทุกเรื่องของฉัน ขอบคุณเธอนะ ที่รักในแบบที่ฉันเป็น จากนี้เพลงรักในทุก playlist ของฉันจะมีแค่เธอไม่ใช่แต่เปิดให้ฟังเลย one two three four I love you so แบบนี้ฉันจะไม่รักใครได้อีกไม่ขอรักใครแล้วโลกนี้มีเธอคนเดียวก็พอก็ไม่มีอะไรจะขอแบบนี้จะรักใครได้อีกไม่ขอรักใครแล้วและก็เธออะไรฉันก็ไม่ยอมขอบคุณนะที่เธอรักฉันในทุกแบบ นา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  นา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  มีบางวันที่ฉันก็เอาแต่ใจแต่เธอยังไม่เคยทิ้งฉันไปไหนรู้ตัวดีฉันอาจไม่ดีเท่าใครแต่เธอบอกฉันให้แล้วพอดีกับหัวใจละแบบนี้จะหนีไปไหนบอกตัวเลยฉันก็ไม่อาจรักใคร ฉันพอแล้วแค่มีเธอคนเดียว ขอบคุณที่เธอใจดีให้ทุกเรื่องของฉัน ขอบคุณเธอนะที่รักในแบบที่ฉันเป็น จากนี้เพลงรักในทุก playlist ของฉันจะมีแค่เธอไม่ใช่ได้เปิดให้ฟังเลย one two three four I love you so แบบนี้ฉันจะไม่รักใครได้อีกไม่ขอรักใครแล้วหลอกให้เธอคนเดียวก็พอก็ไม่มีอะไรจะขอแบบนี้จะรักใครได้อีกไม่ขอรักใครแล้วและก็เธออะไรฉันก็ไม่ยอมขอบคุณนะที่เธอรักฉันในทุกแบบ ไม่ขอรักใครแล้วหลอกให้มีเธอคนเดียวก็พอก็ไม่มีอะไรจะขอแบบนี้จะรักใครได้อีกไม่ขอรักใครแล้วและก็เธออะไรฉันก็ไม่ยอมขอบคุณนะที่เธอรักฉันในทุกแบบนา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  นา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  นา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  นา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  ขอบคุณนะที่เธอรักฉันไม่เธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เธอรักฉันในทุกๆแบบนะคะ สุดยอด เพลงต่อไปนี้เป็นเพลง